ดาว <laughs> วันนี้บอกแบบนี้นะ ดาววันนี้มีดาวเดียวนะคะ ดาว VIP นั่นเองนะคะ ไปนี่เลย ฟันสามลองสี่นะคะฟันสามลองสี่นะ นี่ สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด แล้วก็ หกสองหกห้าหกเก้านะฮะนี่นี่แบบนี้เลยนะ เด่นสามหกนะคะ เด่นสามหก ประมาณนี้ อ่าวันนี้บอกแบบนี้ก่อน วัดใจเลยนะดาว VIP นะฮะ อ่านี่คือเน้นนะคะ นี่คือเน้น ประมาณนี้นะคะ ดาววันนี้เอาแบบนี้ก่อน <laughs>